ຮຽບຮ້ອຍໄປໜຶ່ງເມນູພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ້ນກໍຕົ້ມກະດູກກັບຕຳບັກຫຸ່ງມື້ນີ້ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຂອງກິນກະກ້ອຍໄກ່ປ່າ. ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍມື້ນີ້ ບໍ່ເຕັມລົດຄັກຊ້ຳ. ກັບບ້ານນະບັດນີ້ໄດ໋. ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເໝິດສຸຂຸສຸຄົນ ໃນຍາມສວາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮອດໜ້າມື້ນີ້ໄປກົດມັນເກົ່າ ມື້ນີ້ກໍເດ້ ພໍດີຖ້າທີມງານ ທີແລກວ່າຈະຂຶ້ນປ່ານະ ແຕ່ວ່າທີມງານໄປບ້ານເພິ່ນ ຫາກໍກັບມື້ນີ້ທີ່ຊິບໍ່ທັນແລ້ວລະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍສວາຍເຕີບລະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກມາແຕ່ບ້ານເພິ່ນ ບ້ານເພິ່ນກໍໄກ ບ້ານພານວດເພິ່ນເລີຍ ຢ້ານເພິ່ນເສຍ ເພິ່ນກໍເລີຍໄປກັບມື້ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ເຮົາອອກໜ້າເກົ່າ ມື້ນີ້ກໍໄປກັບລູກຊາຍ ພໍດີຊ່ວງນີ້ປິດເທີມນະ ກໍນ້ອງນ້ຳຊາ ກໍມີພໍ່ບ້ານດອງເພິ່ນຊິໄປນຳມື້ນີ້. ໄປຊ່ວງນີ້ລົມກຳລັງແຮງເລີຍຊ່ວງນີ້. ມາຮອດສູນມັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເອົາຍາກໆ ໄດ້ທາງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະມັນມີໜາມ. ມັນກໍກົ້ນໄດ້ຫຼາຍເຕີບເລີຍລະ.
ມັນໂຕເປັນນະ ມັນໝົດແລ້ວ.
ໄດ້ຈັກໂຫລະ? ເກົ່າແຕ່ມື້ນັ້ນນະ.
ได้ถางเนาะพี่น้อง มันหนามหลาย มันฮก หนามมันนี่ติดดีขนาด เกาะหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ นี่มีงาตัวนี้นี่ งากายโคตร งัดมึงดู งัดเฮินบ่ฮะ เอายังลงต่ำๆ เออ หาโหนึง ครึมๆ มื้อนี้ ลมพร้อมครึ้มพร้อม ใครอยู่ จนหนาวพุ้นแล้วนี่ เฮ็ดวิ มื้อนี้ได้ผู้มาถางซอยมื้อนี้ มีพ่อบ้านดองเพิ่นมาซอย มาถางป่าซอย ถางหนาม ถึงงัดบุญ หั่น มีสองโหนะเด้อ ขุดโลด มีเหรอ นั่นล่ะ โห โตมันดกแน่ มันก็ หามันบ่ใหญ่ แน่น ขึ้นมาบ่หมด ยังหลายอยู่ อยู่หลุมพี้ ผสมกับเงา เงาใหญ่ โหน้อยๆ มันสีนี่นะ มันบ่ใหญ่เพลินนะ ถ้ามันขาวแล้วจะโหใหญ่ ถ้ามันแบบนี้ มันเหลืองๆ นี่โหมันจะใหญ่ ปะไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปหาเฮ็ดกินกินข้าวก่อน เยอะเข้าละ ยังบ่ได้เก็บเลย งัดยายไว้ มาเฮ็ดกินอยู่เถงมื้อนี้ จะมืดๆได้สักหน่อย ลมมันแห้งโพดดังไฟ ยะนะอยู่เนาะนะ เฮ็ดกินไก่ป่าเมื่อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮ็ดก้อยเอาคือเก่าแหละ ใบเอาแตะซีนมา กระดูกมันน่ะต้มเฮ็ดน้ำสด ตำหุ่งน้ำ
ไปย่างนี่นะ
นี่คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปิ้งเอา ปิ้งแล้วก็ซอยนะ ลมแห้งขนาดเลย
ลาวนี่จะตายเฮ้ยสปายนะพรุ่งนี้บอก
มีดบ่
โด สุกละบ่โอเฮงคักอะดิ
เมนูไก่ป่านี่ส่วนหลายเฮ็ดเมนูก้อยแซ่บ กับหมกนี่ต้มบ่เป็นตากิน มันแข็ง ซอยแล้วได้หลายเติบพี่น้อง ซีนมันทั้งหมดได้นี่ เอาผมหนาวแล้วเนาะลมพัดประมาณมะนาว ใส่ส้มมะนาว คั้นส้มแล้วเลยได้อันนี้นะ นี่กะทิน้อย น้ำกะทิมันเฮาปรุงแล้ว มันเย็นแล้วก็เอามาลงเลย
ย่างให้ซื้อขึ้น แล้วยังไม่จะแซ่บ
หอมละ ลมแห้งขนาด ยอดเลย
แซ่บ
มักบ่มักกินบ่เนี่ย เรียบร้อยเห็นไหม
เราจะจางมั้ง เติมผงมาพริก
เรียบร้อยไปหนึ่งเมนูพี่น้อง นั่นก็ต้มกระดูก กับตำมะฮุ่งมื้อนี้ว่ามีอย่างหลายของกินกัน ก้อยไก่ป่า อาหารทิ้งพี่น้อง อาหารทิ้งอาหารทิ้ง ตำมะฮุ่งกับก้อยไก่ป่า กิน จบ
กิน
กินเลย เผ็ดได้
ได้มาเป็นไม่ได้เพชรเลย
มามาน้องทำง่าย
ติดอ่ะ มันอยู่ที่หนังบ่
คืออยู่ตอนน้อย กินยะมายุ่งกัน
ใช่
กินยะ ออกเนี่ยจะเจ็บอ่ะอะไรนี่ แซ่บมาครับ
แซ่บ
แซ่บดิ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บคือเฮ็ดไอ้อาว แม่มาชมก็ซื้อมีหลาย
ซื้อมาที่แม่ชม ซื้อไม่ชื่อแม่ชมนะชื่อ
หน้าสุกกระเบื้องแน่
เอาหมดมาเกาะชื่อ
บ้าแล้วบอกเอาไปปิ้ง
เก็บไปได้สักลูก
กินข้าวอิ่มแล้วก็พักจักเล็กจักน้อยพี่น้อง เก็บมันขึ้นรถบัดนี้ นี่ก็มาขนมันใส่รถพี่น้อง จักสิได้เต็มรถหรือบ่ล่ะมื้อนี้ เดี๋ยวขนเบิ่งก่อน มันก็ได้ส่ำนี้นะพี่น้องเอ้ย บ่ได้หลายมื้อนี้ บ่เต็มรถคักซ้ำ กลับบ้านแต่บัดนี้เลย มาฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย เก็บมันก่อนนะ มันที่มันแห้งแล้วนะ เก็บเอาชอบไว้ ตัวนี้คือแห้งสามแดดสี่แดดตัวนี้ พวกนี้ก็แห้งเบิดละ เก็บมาชอบเบิดจังปั้น มันที่เอามานะ ทีมงานมาชวนไปหาหนูพี่น้องเอ้ย
ใหญ่หมดแล้วเรียก
มา ไปนอนหนาวมงเลยมื้อนี้
ไปทางพี่บาดนี้
ไปทางพี่
เออ มันยังไม่เผาอ้อย ให้เขาเจ้าอยู่ตรงนี้ มันมีมะโม่แน่กอมันนี่
เออ ไปเฝ้ามะโม่
สองคนก็ยันหมูกุ้มมานะ
เออ หวังว่ามื้อนี้สิบ่ยิงต่ออีกเด้ เฮ็ดคือก้าววาวเด้อ
ไปนำหลังก็ถือเขาหลายๆเด้อ
เออ เดี๋ยว
เพราะว่า
แล้วเว้ยก็
เฮาก็มาแต่พุ่นแล้วบ่มีเขา
เดี๋ยวไปนำหลัง
ไป
ไปก่อน
ไปเบิ่งทางขา
เออ ปั่นแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมีแต่ตะบัดนี้ คำละ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอบใจพี่น้องหลาย ๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมตลอดเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง